ตี 2แล้วแต่ยังหลับไม่สนิท ในหัวกำลังฉายภาพเหตุการณ์เมื่อตอนบ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมฉันพูดแบบนั้นออกไปนะ เขาต้องคิดว่าฉันโง่แน่เลย ถ้าพรุ่งนี้เจอกันอีกจะทำหน้ายังไงดี หรือบางคนก่อนออกจากบ้านต้องเช็คเตาแก๊ส5รอบ ล็อกประตูแล้วดึงอีก3ที รู้ทั้งรู้ว่าทำไปแล้ว แต่มันไม่สบายใจถ้าไม่ได้ทำซ้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวคิดดีทุกคน ถ้าสถานการณ์เมื่อกี้คือภาพสะท้อนชีวิตประจำวันของคุณ คริสอยากบอกว่า กอดๆนะคะ คุณไม่ได้บ้าและคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เรากำลังอยู่กับโรคคิดเยอะ หรือการที่สมองของเราทำงาน overload จนเกินความจำเป็น มันเหมือนเราขับรถแล้วเหยียบคันเร่งมิดตลอดเวลา ทั้งที่รถจอดอยู่นิ่งๆ ผลคืออะไรคะ เครื่องยนต์ไหม้และน้ำมันหมดเกลี้ยง วันนี้คริสขอเวลา 30 นาที เราจะมาคุยกันเรื่องที่หนักอึ้งนี้ในมุมมองที่เบาสบายขึ้น เราจะมาหาทางปิดสวิตช์หรืออย่างน้อยก็หรี่ไฟความคิดที่วุ่นวายเหล่านี้ เพื่อกู้คืนความสงบสุขให้ชีวิต และความสัมพันธ์รอบตัวเรากลับคืนมาค่ะ ก่อนจะไปแก้ เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า การคิดเยอะไม่ใช่เรื่องเท่และไม่ใช่ความรอบคอบค่ะ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการคิดวนไปวนมาคือการเตรียมพร้อม แต่ในทางจิตวิทยามันคือ rumination หรือการครุ่นคิด หรือ obsessive thinking คือการคิดหมกมุ่นค่ะ ซึ่งต่างจากความรอบคอบตรงที่ ความรอบคอบคิดแล้วได้ทางออก แต่การคิดมาก คิดแล้วได้ทางตันและความเครียด แล้วราคาที่เราต้องจ่ายคืออะไรบ้างคะ ต่อตัวเองคืออัมพาตทางความคิด เราจะกลายเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ จะกินอะไร จะใส่ชุดไหน เพราะกลัวว่าถ้าเลือกผิดแล้วโลกจะถล่ม สุดท้ายเราก็ย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ก้าวไปไหนเลย เพราะมัวแต่คิด ต่อคนรอบข้าง นักดูดพลังงาน อันนี้เจ็บปวดแต่จริงค่ะ คนที่คิดมากและย้ำคิดย้ำทำมักจะต้องการ reassurance หรือการยืนยันจากคนอื่นตลอดเวลา เธอว่าฉันทำถูกไหม เขาโกรธฉันหรือเปล่า ฉันล็อกประตูแล้วใช่ไหม ถามซ้ำๆวันละ10รอบ คริสว่าแรกๆ คนรอบข้างก็เข้าใจค่ะ แต่พอนานเข้า เขาจะเหนื่อย เขาจะรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังงาน และที่แย่ที่สุดคือ ความสัมพันธ์จะเริ่มตึงเครียด เพราะเขารู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วไม่มีความสุข ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ข่าวดีคือ สมองของเราฝึกได้ค่ะ เราเปลี่ยนนิสัยการคิดได้ ในมุมมองของคิดดี เราจะไม่บอกให้คุณหยุดคิดค่ะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราจะชวนคุณมาเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิดตัวเองใหม่ค่ะ Mindset แรกนะคะ ความคิดไม่ใช่ข้อเท็จจริง ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ สิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวคุณ 90%มันคือสมมติฐาน ไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะ มันคือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นมาจากความกลัวในอดีต เวลามีความคิดลบๆ ผุดขึ้นมา แทนที่จะกระโดดงับแล้วเชื่อทันที ให้ลองถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์ดูค่ะ อ๋อ ตอนนี้เจ้าตัวกังวลกำลังทำงานอีกแล้วนะ แค่รู้แล้วปล่อยมันผ่านไปค่ะ เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องวิ่งไล่จับทุกก้อนค่ะ Mindset ที่ 2 เปลี่ยน what if เป็น what is ค่ะ คนคิดมากชอบอยู่กับคำว่า what if ถ้าหากว่า ถ้าหากเขาไม่ชอบล่ะ ถ้าหากฝนตกล่ะ ซึ่งมันคือเรื่องอนาคตที่ยังไม่มาถึง ลองดึงตัวเองกลับมาที่ what is ค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่ ตอนนี้ฉันกำลังหายใจ ตอนนี้เหตุการณ์ร้ายๆนั้นยังไม่เกิดขึ้น การอยู่กับปัจจุบันคือยาแก้พิษที่ดีที่สุดของโรคคิดไปเองค่ะ ทฤษฎีเข้าใจแล้วมาดูวิธีปฏิบัติกันค่ะ คริสมี 3 เทคนิคที่ใช้ง่ายและได้ผลจริงมาฝากค่ะ เทคนิคที่ 1 คือ worry time หรือเวลากังวลแห่งชาติ ถ้าห้ามคิดไม่ได้ก็จัดเวลาให้มันคิดไปเลยค่ะ กำหนดมาเลยวันละ 15-30 นาที เช่น 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่ง นี่คือเวลาอนุญาตให้คิดมาก ถ้ามีความกังวลโผล่มาตอน 10 โมงเช้า ให้บอกตัวเองว่า โอเค เรื่องนี้ฉันจะเก็บไปคิดตอน 6 โมงเย็นนะ ตอนนี้ทำงานก่อน วิธีนี้จะช่วยให้เราไม่ปล่อยให้ความกังวลครอบงำทั้งวันค่ะ เทคนิคที่ 2 grounding 5 4 3 2 1 ดึงสติกลับฐาน เวลาความคิดเริ่มหมุนติ้วจนควบคุมไม่ได้ ให้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ดึงตัวเองกลับมาที่ร่างกายค่ะ มองหา 5 สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้ สัมผัส 4 สิ่งที่อยู่รอบตัว เช่น โต๊ะ เสื้อผ้า ฟัง 3 เสียงที่คุณได้ยิน ดม 2 กลิ่นที่อยู่ในอากาศ รับรู้ 1 รสชาติในปาก วิธีนี้จะบังคับให้สมองย้ายโฟกัสจากความคิดในหัว มาที่ร่างกายในปัจจุบันทันทีค่ะ เทคนิคที่ 3 action over analysis ทำไปก่อน เดี๋ยวดีเองค่ะ ศัตรูของความลังเลคือการลงมือทำค่ะ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะเริ่มงานตรงไหน ให้เริ่มทำอะไรก็ได้ที่เล็กที่สุดไปก่อน เช่น เปิดไฟล์งานขึ้นมา แค่นั้นพอค่ะ การกระทำเล็กๆ จะช่วยทำลายวงจรการคิดวน จำไว้นะคะ ทำแบบไม่สมบูรณ์แบบ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เพราะมัวแต่รอความสมบูรณ์แบบค่ะ คริสหวังว่าเพื่อนๆ จะได้ไอเดียในการกลับไปผูกมิตรกับสมองของตัวเองใหม่นะคะ การเป็นคนคิดลึกซึ้งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่การคิดมากจนทำร้ายตัวเอง เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข มันอาจจะไม่หายไปในชั่วข้ามคืนค่ะ แต่ทุกครั้งที่คุณรู้ทันความคิดตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากต่อสู้กับความคิดตัวเองเพียงลำพัง และอยากได้เทคนิคดีๆ ในการปรับ mindset ให้ชีวิตมีความสุขง่ายขึ้นแบบนี้ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องคิดดีไว้นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่ เรามีพื้นที่ปลอดภัยให้คุณเสมอค่ะ คริสสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆ มาช่วยฮีลใจ และพัฒนาความคิดไปด้วยกันทุกสัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยวางความคิดที่หนักอึ้งลง แล้วยิ้มให้กับตัวเองนะคะ คุณเก่งมากแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ